สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับค่างโปะปาที่ถูกค้นพบว่าเป็นค่างชนิดใหม่ในปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา โดยค่างโปะปาได้ตั้งชื่อขึ้นตามภูเขาโปะปาหรือว่าโปป้า ซึ่งเป็นถิ่นที่อยู่อาศัยของพวกมัน และใช้ชื่อวิทยาศาสตร์ว่าทาซีพิเทคัสโปปา คาดว่ามีประชากรเหลืออยู่ราว สองร้อย ตัวเท่านั้นครับสำหรับค่างเองครับก็จะอาศัยอยู่บนต้นไม้ แล้วก็กินใบไม้เป็นอาหาร พบได้ทั่วไปในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่ค่างที่ค้นพบใหม่นี้มีความโดดเด่นที่รอยสีขาวบริเวณขอบตาและมีขนสีเทา จริงๆพวกมันก็อาศัยอยู่ตรงนี้มาตลอดนั่นแหละครับ เพียงแต่ว่าเพิ่งรู้ว่าพวกมันเป็นค่างชนิดใหม่เท่านั้น ด้วยข้อมูลที่มีอยู่ไม่มาก นักวิทยาศาสตร์ได้ลองใช้ตัวอย่างทางประวัติศาสตร์ที่ถูกเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์หลายแห่ง ทั้งในกรุงลอนดอนของอังกฤษ เมืองไลเดนของเนเธอร์แลนด์ นครนิวยอร์กของสหรัฐ และก็ที่สิงคโปร์ นักสำรวจที่ได้เข้าไปในเมียนมาช่วงแรกๆครับ ก็คือช่วงที่เมียนมาเปิดประเทศแรกๆ แล้วก็ได้เก็บตัวอย่างค่างไว้หลายตัวอย่าง นักวิจัยได้สกัด ดี เอ็น เอ แล้วก็ตรวจวัดลักษณะทางกายภาพ อย่างเช่นหางแล้วก็ความยาวหู แล้วก็นำมาเปรียบเทียบกับประชากรค่างที่มีอยู่ในธรรมชาติ จึงได้พบว่าพวกมันเป็นสายพันธุ์ใหม่ ซึ่งถูกพบเฉพาะในป่าบริเวณหนึ่งทางตอนกลางของเมียนมาเท่านั้น ค่างโปะปาส่วนใหญ่ก็จะอาศัยอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าบริเวณไหล่เขาโปะปา อันเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นี้ก็คือตองกะลา แล้วก็มีวัดอยู่บนยอด มีบันไดทางขึ้น เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ขั้นสู่ยอดเขา การที่ค่างโปะปามีจำนวนอยู่ประมาณ สองร้อย ตัว ทำให้พวกมันกำลังเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ขั้นวิกฤต โดยจำนวน สองร้อย ตัวนี้นะครับ ก็จะแบ่งเป็น สี่ ฝูงใหญ่ที่อาศัยอยู่แยกกัน ภัยคุกคามที่รุนแรงของพวกมันครับ นั่นก็คือการสูญเสียถิ่นที่อยู่อาศัย เพราะถิ่นอาศัยของพวกมันก็จะเกือบหายไปหมดแล้วครับ เนื่องจากการบุกรุกของมนุษย์ รวมไปถึงการล่าด้วย เพราะฉะนั้นการอนุรักษ์ที่สำคัญนั่นก็คือการร่วมมือกับชุมชนในพื้นที่ รวมไปถึงภาคเอกชนด้วยนะครับ ในการดูแลและก็ปกป้องพวกมัน ปัจจุบันพวกมันก็จะแบ่งเป็นกลุ่มย่อยๆ แล้วก็แต่ละกลุ่มก็จะแยกตัวออกจากกัน เพราะฉะนั้นการผสมพันธุ์ก็จะเกิดขึ้นเฉพาะในฝูงใครฝูงมันนั่นแหละครับ ทำให้เกิดสายเลือดชิด แล้วก็ค่างที่เกิดมาใหม่นั้นก็จะอ่อนแอไปเรื่อยๆ จริงๆในเมียนมาเองครับ ก็น่าจะมีสัตว์ชนิดใหม่อีกเยอะอยู่นะครับ ที่ยังรอการค้นพบเนื่องจากไม่ได้มีการเปิดประเทศเต็มที่ ซึ่งก็เกิดจากความไม่สงบทางการเมืองที่เราทราบกันดี ทำให้ไม่ได้มีการสำรวจมากเท่าไหร่ และก็ยังขาดการอนุรักษ์เท่าที่ควร ยังมีสัตว์บางชนิดครับที่พบเฉพาะในเมียนมาก็อย่างเช่นตะพาบนกยูงพม่า ก็เป็นสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์นะครับ ซึ่งแต่เดิมครับตะพาบนกยูงพม่าเนี่ยครับก็เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองของไทยนะครับ แต่ว่าในพรบ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับฉบับใหม่เนี่ยครับก็ได้ยกเลิก ตะพาบนกยูงพม่าออกจาก สัตว์ป่าคุ้มครองนะครับ เนื่องจากพวกมันไม่พบว่าอาศัยอยู่ในบริเวณประเทศไทยครับ ซึ่งแต่เดิมคาดว่าพวกมันมีการอาศัยอยู่บริเวณ แถวภาคเหนือนะครับ ชายแดนระหว่างไทยเมียนมาครับ แต่ว่าต่อมาครับก็ไม่ได้มีข้อมูลว่าพบเจอพวกมันครับ นี่อาจจะเป็นสาเหตุครับที่ทำให้พวกมันถูกถอดออกจากสัตว์ป่าคุ้มครองครับ หวังว่าในอนาคตครับในเมียนมาเองก็จะได้มีการสำรวจเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับ เพื่อจะได้ค้นพบสัตว์ชนิดใหม่ครับ แล้วก็มีการอนุรักษ์กันอย่างจริงจังมากขึ้นครับ ครับนี่ก็คือค่างโปปาหรือว่าค่างโปป้า ซึ่งเป็นค่างที่พบใหม่เมื่อปี สองพันยี่สิบ ครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วก็กดติดตามนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ